ชอบชอบเกาคาง ไปที่ศาลา
ช่วยซื้อ เขาเก็บน้ำไว้หน่อยรู้สึกน้ำเยอะ
วันนี้ผมได้เห็นความงดงาม เห็นพลังและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เปรียบเทียบกับความมีจริตของมนุษย์อย่างเรา ที่ยังบ้ากับตัวตน และมีความอหังการอยู่อย่างล้นพ้น ดูความงดงามดวงใหญ่กลมโตที่โผล่ขึ้นมายิ้มทักทายเราแต่เช้า เราอาจจะพบพลังชีวิตของธรรมชาติ อาจทำให้เราได้หยุดคิด พิจารณาตัวตนก็เป็นได้ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันอีกรอบนะครับ ว่าจะไม่บรรยายแล้วเชียว อยู่กันกับคิงคองอีกแล้วที่ ห้วยตึงเฒ่านะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มมาก็คือ ลานแกะนะครับลานแกะน้องแกะของเรานี่นะครับ ค่าเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทนะครับ เด็กฟรีครับ นะครับ ก็เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ช้างยังยืนเซ็งนะครับ สิงโตยังน่าเศร้าเลยนะครับ โควิดนะโควิดทำกันได้ลงคอ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ ก็คือโซนของกังหันลมนะครับ กับโซนน้องแกะนะครับ เรามาเช้านะครับ เขาจะปล่อยแกะกันช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ เราก็เลยไม่เจอฝูงแกะนะครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า ไปดูกังหันลมกับไปดูน้องแกะกันดีกว่า เผลอไม่ได้ร้องเพลงทุกที
Rock-a-bye baby on the treetop.
ลานน้องแกะ
When the wind blows, the cradle will rock.
ห้วยดึงเฒ่านะครับ ก็ คุณผู้ชมมาก็จะพบกับ ครอบครัวแกะแม่ ลูกนะครับ
When the bough breaks, the cradle will fall.
พร้อมกับ กังหันลมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ
But mother will catch you, cradle and
ก็เก็บค่าเข้าชมยี่สิบบาทนั่นแหละครับ อยู่ติดกับหมู่บ้านคิงคองห้วยดึงเฒ่านั่นแหละ เลยมานิดหนึ่งนะครับ
Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in her rocking chair. Forward and back the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she sings.
เฮ้ยนี่ขนแกะจริงนะเนี่ย เนี่ยขนแกะจริงๆนะ เขาเอาเอาขนแกะมาแปะลงไปในฟางอีกทีหนึ่งอะ
From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as baby to me.
ว้าว
Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light.
ว้าว อันนี้เขาให้ขึ้นไหมครับ อ๋อ ทำไมเราเหลือตัวเดียวล่ะ
อืมไปได้ป่วยก็เจ้า
ฮะ ทำไมเราเหลือตัวเดียวล่ะ อันนี้มันกี่เดือนครับเนี่ย อย่างเงี้ย
เพิ่งเกิดแล้วมั้ง เจ้าเพิ่งเกิดแม่มัน
อืม
แม่มันทิ้ง เจ้า โอ้อิน
คุณผู้ชมครับไอ้เจ้าแกะ
นี่มันหมายถึงแม่มันก็ยังอยู่
ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเนี่ยนะครับ มันเพิ่งเกิดมาได้ เดือนเดียวนะครับ เกิดมาแม่ก็ไม่ยอมเอานะครับ แม่ไม่ยอมสนใจใยดีนะครับ ก็เลยต้องอยู่กับ พี่เลี้ยงที่เป็นคนนะครับ กินนมก็กินนมงัวนะครับ กินนมชงนะครับ กินจากขวดนะครับ ติดคนครับ เชื่องมากนะครับ แล้วก็ เดินตามคนเลี้ยงต้อยต้อยต้อยนะครับ ติด นึกว่าคนเลี้ยงเป็นแม่เลยนะครับ น่ารักมากครับ วันนี้เรามาเช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นฝูงแกะนะครับ ฝูงแกะก็จะถูกปล่อยออกมาในช่วงตอนบ่ายๆนะครับ ถึงตอนเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมครับ มีเวลาก็อย่าลืมมาดูน้องแกะที่นี่นะครับ ที่ห้วยตึงเฒ่าครับ เชียงใหม่เจ้านะครับ ก็ลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลากันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ชาวโลก